Curse Partnership เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ตัวเฮียบินได้ เอ้ยกลืนน้ำลายก่อนเลยครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Medal of Honor Allied Assault นะครับ ในภาค Breakthough นะฮะ กับกับผมนะฮะ Domies Gaming นะครับ รับหน้าที่ cast เกมเหมือนเดิมนะฮะ คราวนี้อยู่ใน part ที่สามแล้วนะฮะ ลืมบอก part ไปนะครับ มาเล่นกันต่อเลย ก็ต่อจาก part แล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วนะฮะ นั่งรถ นั่งรถถังมาเลย โอ้โห เป็น light tank นะฮะ รับรองงานนี้มันแน่ๆ แล้วก็ฝั่งทหารพวกนั้นก็ยังอยู่นะฮะ โอเค น่าจะพร้อมแล้วนะฮะ ไอ้ลงมาลงมายังไง
Glad you could make it, Baker.
อ่ะคุยก่อน
There's some British P O Ws in that fortress. We need you to lead a squad inside, free those Brits, and then take control of the fort. After that, you can meet up with our man on the inside, Klaus Neffler. Klaus is an undercover agent that can get you to the port without drawing too much suspicion.
อืมข้างๆ ตายห่ากันไปหมดแล้วมั้งเนี่ย นั่งคุยกับมึงอยู่เนี่ย
Looks like the rescue team is getting into their boats now. Private Fitz will lead you to the boats.
โอ้โห ข้างหลังมึงเลย อ่ะพอแล้วมา มีปืนอะไรบ้างนะฮะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแอบก่อน แอบก่อน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น มีปืนอื่นปะไม่มีกันนี่หว่า ตายแล้ว มา ไม่เป็นไร มา เอ็ม วัน ก็ เอ็ม วัน วะ ได้หมด ยังไงก็ได้แล้วกูอ่ะ อ่า ไปไป นี่พวกใครพวกเรานะฮะ พวกเรา พวกเรา โอเค นี่เข้ามาในเมืองเลย โอ้โห มีเรือด้วยฮะ มีเรือ ว้าว ตกน้ำไปแล้ว อื้อหือ เรือพายยับก็ไม่รอด แล้วมันต้องไปทางไหนวะเนี่ย ออกไปทางนี้ โอเค ไปไป แล้วกูจะหมอบทำไมวะเนี่ย ไปวิ่งเลย วิ่ง อ่า กระสุนปืน เอ็ม วัน ครับ ทางไหน อ๋อ ตรงนี้มีท่าเรือฮะ ท่าเรือ ยังไง อ๋อ นั่งเรือไปครับ ยังไง ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ป้อม เป้า เป้าไม่นิ่ง เป้าไม่นิ่งนะฮะ อันนี้ ต้องนั่งเรือยิงเลย อ่า พวกมึงพายดีนะเว้ย อย่าพาย อย่าพายวนนะ อย่าพายวน โอ้โห ดู อ่ะ ฮึดจำบึดจำบึดจำบึด ฮึดจำบึดจำบึดจำบึด มึงไม่ต้อง ไม่ได้สนใจยิงเลย ยิงสนใจแต่คนพายเรือเนี่ย โอเค พร้อมนะ โอเค ปืน ปืนรอดอพร้อมนะ เอาไปแล้วเว้ย โอเค นั่งเรือข้ามฟากมาเรียบร้อยครับ เรียกว่าเฟอร์รี่ก็ได้นะ อุ้ย เฮียระเบิด เล่นระเบิดเหรอ เล่นอีกตัวหนึ่ง อุ้ย อุ้ย ใคร ใครเล่นทุบอ่ะ ทุบอ่ะ กูก็ทุบได้ ทุบอ่ะ ทุบอ่ะ ทุบ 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 ตาย มึงไม่รู้จักวิธีการทุบสไตล์มี่แล้ว อ่ะ หมอบก่อน อ่า จ้าเอ๋นายโพลยิงหำโอเคใครใครเล่นข้างหลังไม่มีอะไรไว้ไป อุ้ยระเบิดเอ้ยเชี่ยเชี่ยระเบิดเฮ้ย อืมเกือบไป มึงเอ้ยนี่ยังยังยังอยู่ไอ้นี่ยังอยู่ อ่าหลังหน้าหลับเลยโอเค ประตูนี้เปิดได้ไหม อันนี้ล็อกอันนี้ล็อกโอเคไปต่อโอ้โหระเบิดขว้างไปแล้วยังไง ไม่เป็นไรเลยโอ้ ปาต่อต่อต่อเอ้ยอะไรวะอุ้ยวางระเบิด ยังไงกด Caps Lock ดีกว่าโอ้ไปแล้วเว้ยเหี้ยชิบหายโอ้ยหลบก่อนทางนี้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  อืมระเบิดโอ้โหอย่างแรงอ๋อเข้าไปเลยได้ อันนี้ล็อกโอเคไปตรงเอ้ยตรงนี้หืม โอ้มีการขังเอ่อข้าศึกด้วยนะฮะถือว่าโหดเหี้ยมเอ้ย ใครมานอนแถวนี้อันแน่อันแน่ยิงขาก่อนหัวยางตายสิเออ ยังไง
It's about time you Yanks showed up. You've been raising a bloody racket all morning.
โอ้โหดูหน้าตาหน้าตาดูโหดเหี้ยมมากนะฮะอุ้ยกุญแจ you have acquired the key
Come on then, let us out, quickly now.
โอเคเปิดเปิดให้แล้วมา ออกมาออกมาออกมาเร็ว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 มามาเร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งตามเขาไปฮะ ยังไงไปหยิบอะไรมาไปหยิบปืนนะนะฮะเอ้ยเรามีปืนพวกปืนกลหรือเปล่าวะ ไม่มีด้วยนี่หว่าตายแล้ว
Righto, chaps, let's give 'em what for.
ชิบ หายแล้ว เอ้ยน้ำ น้ำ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  ก่อยอุ้ยมาเหรอวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอืมอืมมามาไวเหลือเกิน ออกมาดิกูมีพวกกูมีพวก โอ้อืมเดียงอุ้ยตรงนั้นอีกโอ้ยตรงไกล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 อืม เอ็ม วัน นี่ถือว่า มันซูมไม่ได้แต่ก็อานุภาพก็โอเคอยู่นะฮะ เหมาะสำหรับมือใหม่อย่างเราอืมหลับ ตรงไหนอีกข้างหลังหรือเปล่าเฮ้ย อุ้ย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 มีป้อมปืน เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ โยนอะไรมาโยนอะไรมาโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเล่นของมันเล่นของแปลกเว้ยระเบิดเป็นมันเป็นระเบิดที่กูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ยอุ้ยเหี้ยกล้อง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 พังกล้องพังไอ้กล่อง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 โอ้โหวิ่ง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  มึงเล่นเล่นป้อมปืนเหรอฮะเล่นป้อมปืนเหรอ จะเกินกันไปแล้วจะมากเกินไปโอ้ยอย่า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 ขวางกันติกูจะตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูวิ่งวิ่งโอ้โหเอื้อเอื้อเอื้อตายอีกแล้ว ไม่ไหวเงี้ย โอ้ยมาแล้ว
Righto, chaps, let's give 'em what for.
ปืน ลั่นโทษโทษโทษ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งอืม ไปแล้วหนึ่งน้ำมีอยู่เปล่าน้ำมีโอเคเอ้ยกระสุนปืนอ๋อมีปืนให้เก็บนี่หว่าตรงนี้โอ้แล้วก็ไม่บอกเมื่อกี้ มาเอา เอ็ม วัน ก่อนก็ได้วะมา เอออ๋อไอตรงนี้อืมมันมันซ่อนมันมันพรางตัวเนียนมากกูไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้ มาแล้วโอ้โหอันนี้ ตัดขั้วหัวใจเลยครับเมื่อกี้ ตรงนี้อีกอืมอืมมีการส่ายหัวแล้วก็หลับหัวทิ่มพื้นไปโอ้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 ยป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืนเล่นเหรอเล่นเหรอโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องระวังนะตรงนี้เพราะว่ามันอันตรายมากสำหรับป้อมปืนอู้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  อืมหลับยังโอ้ยยังไม่หลับยังไม่หลับ ไอ้นี่แม่งอึดหน้าด้านด้วยหน้าหน้าโอ้อู้ อู้อู้อู้หลบหลบโอ้ยใครใครเล่นใครใครโอ้ หลบก่อนหลบก่อนโอ้โหนี่ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆตายยังอุ้ยตายแล้วเว้ย อันไหนโอ้ยยังยังยังไม่อีกยังไม่อีกยังไม่อีก ยังไม่อีก มามาโอ้โอ้มันมาเรื่อยๆมันมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วก็ต้องหาหาทำเลดียิงอีกเยี่ยม มึงช่วยยิงพวกนั้นให้กูหน่อยได้ไหมฮะ มามาครับมาครับมาครับ ยังไง เลือดกูก็ไม่จะไม่มีแล้วเนี่ยอืมหัวโดนเปล่า อาจจอแสดงว่าโดนนะเฮ้ยมีน้ำไม่เก็บปะวะไม่มีนี่ว่ะอู้ ตรงไหนตรงไหนอีก หมดยังเคลียร์เปล่า เคลียร์กูได้ออกไปวิ่ง โอเคเคลียร์แล้วเว้ยวิ่งอุ้ย แน่ตรงนี้ ตรงนี้ มีใครโอ้โหนั่นไงตรงนั้นสองตัวเลยเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีใครมีน้ำ drop ไหมเนี่ย ประตูอันนี้ก็ล็อกอีก ใจเย็นพวกใจเย็น นิ่งน้องเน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 ่งเน่งน้องเน่งน้องอืม อุ้ยรอดมันเอ้ยมันเอ้ยมัน footwork ดี footwork ดีอุ้ยไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อ้าวกระสุนหมดชิบหายแล้วนี่กูเล่นบท max เหรอเนี่ยกำไม่เป็นไร เลือดกูเหลือหกเนี่ยฮะ จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ กลัวมันต้องมีอีกนั่นไง อืมได้อีกหนึ่งตัว โอ้ดูท่าแต่ยากดูท่าจะรอดยาก รอดยากรอดยากดูท่ารอดยาก หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ใจเย็นของนี้ใจเย็นของพวกนี้ใจเย็นอุ้ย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  มึงไงมึงต้องกราบไปที่กูด้วย อย่างอย่างโอ้ อืม โอ้เหี้ยไม่ไม่กล้าออกไปบู๊เลยเลือดเหลือสามเนี่ย เลือดน้อยเหลือเกินอืม หมดยังวะ สอดซ้ายสอดขวา สอดสองอู้ โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อืมอืมรอดรอดยังยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ ใครบีน้ำให้เก็บไหมขอน้ำขวดหนึ่งก็ยังดีกล่องเลือดดีเอ้ยเหี้ยน้ำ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 เอ้ยรอตายแล้วกูโอ้ยเกือบไปเกือบไป ขึ้นต่อขึ้นต่อ อ่าอุ๊ ตรงไหนอีกโอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น อ่าหัวสั่นตายไปหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง เรียบร้อยตรงนี้เปิดได้ไหม ล็อกอีกมึงล็อกทุกบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย นี่อีกนี่อีกนี่อีกมีปืนกลไม่ต้องกลัวอะไรแล้วอ่า reload ไปไปไปเอ้ยน้ำน้ำก่อยโอ้เลือดเลือดเลือดจะเกินครึ่งละ หมอบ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  เราต้องเข้ามาถึงถิ่นมันฮะ ต้องเข้าไปตันเข้าไปตันเข้าไปตันเล่นกูใช่ไหมตรงไหนอีก ตรงไหนเอกตรงไหนเอก มาพวกเรามาพวกเรามาเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยปืนลั่นโทษอ่า อุ้ยอะไรอะไรแบบระเบิดป่าวไม่ใช่นี่หว่าคิดมากไปเอง เออไปไปไปอู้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 ข้างหลังข้างหลังเล่นเล่นข้างหลังเหรอ ไม่ดีนะจ๊ะน้องๆหนู อู้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อู้อู้โอ้มึงจะโอ้กระสุนไม่เหลือน้ำก๋อย กระสุนกระสุนกระสุนมีให้เก็บไหม ขออะไรไม่มากขอแค่กระสุนอย่างเดียว มาอีกมาอีกมาอีกดิมาดิ มาเลยมาเลยมาเลย อู้ มามาโอ้โหเยอะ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 มีมีอะไรดีกว่านี้ไหมเนี่ย อ่าหลับ อืมหลับหลับหลับให้หมด หลับให้หมดหลับให้หมด อุ้ยเลือดกล่องเลือดอือเห็นเลยกล่องเลือด นี่ไอ้พวกเราเอ้ยคนละพวกนี่หว่ามันมันไม่ยิงวะ แล้วนั่นอีกปะวะไอ้ตัวอีกตัวนึงป่ะเอ้ยพวกเรานี่หว่ากำยิงพวกกันเองทำไมวะเออ สมองกูไปแล้วเพิ่งตื่นมาเล่นด้วยนะอ่ะไป มีอีกไหม อันแน่นี่คนละพวกคนละพวก เฮ้ยเดี๋ยวพวกเรานี่หว่า เนี่ยนี่คนละพวกไอ้เนี่ยคนละพวกคนละพวก ชุดแม่งก็โคตรเหมือนกันเลยกูแยกไม่ค่อยจะออกอะตอนเนี้ยอ่ะอืมอืมตรงนี้ ควักปืนออกมาควักปืนออกมาออกมาทำไมไว้ข้างล่างข้างล่าง อ่าเรียบร้อย เอ้ยไม่ยังไม่เรียบร้อยว่ะ โอ้ข้างล่าง เออ มึง คนอื่นก็มีให้ยิงทำไมยิงต้องยิงแต่กูวะ เบื่อจริงๆเลยยังยัง เดี๋ยวก่อนใจเย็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 นเอ้ยระเบิด เห็นเลยเมื่อกี้ประตูนี้เปิดได้ฮะ อือข้างหน้าเลยเอ้ยมึงหลบไปดิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นอุ๊ ใครมึงเล่นอะไรวะฮะ สนงสไนก็ไม่มีเนี่ย มึงก็รู้ว่ากูถนัด sniper อะ หลับเลยมึง พวกมึงนี่ต้องสมควรหลับ นี่ตัว อืมเรียบร้อยกระสุนกูก็ไม่เหลือแล้ว เอ้ยยังกูยังมีปืนโค้อยู่เอ้ยไม่ใช่ปืนโค้นี่มันเป็น Walther พี สามแปดนี่แล้วดูหน้าไอ้นี่เหวอเลย โอ้มาดูแต่หน้าศพ ยิงคนติยิงคนยิงข้าศึกเออกูวิ่งละ เอ๊ะ ไม่ไหวละกูไม่ไหวละกูไม่ไหวละ ต้องให้กูใช้ของหนักนี่ตัวมึงมึงเอาเอาเอาเล่นเล่นต้องเล่นอย่างนี้ต้องเล่นเออเรียบร้อย มีกระสุนให้เก็บไหมต้องการด่วนน้ำก่อย ประตูเปิดเอ้ยอะไรวะ อืมอืม โอ้โหแม่งไม่มีความแรงเลยปืนนี้ ยิงก็ไม่ตาย ทุบทุบหลับเลยหวาย อุ้ยตรงนี้โอ้ยกำลังจะง้างเลยง้างขว้างระเบิดเลยอันนี้ก็หมด อ่าเราต้องสำรวจให้ครบนะฮะตรงไหนมีอีกก็ต้องหาให้หมดอะ และไข่แม่งขว้างระเบิดวะ ขว้างได้ขว้างดีจริงๆตรงไหนอีก เราต้องหาให้ทั่ว ไม่ทั่วเราไม่จบนะฮะ ประตูนี้เปิดได้ไหม ล็อกอีก
Ah, looks like we got this place under control, old chap. We'll keep this area secure. You better rendezvous with Klaus.
โอเค โอเคได้แล้วอืมอ๋อให้ search ให้ทั่วอุ้ยรถรถอุ้ยเฮียรถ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 โอ้โหนี่มาเป็นรถมาเป็นคันรถมาเป็นคันรถ โอ้โหซ่อนเลย มาแล้วโอ้โหโอ้โหเยอะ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 โอ้เอ้า อ้าวเพื่อนกูตายหมดแล้วชิบหายมึงชิบหายแล้วชิบหายแล้วตัวคนเดียวแล้วตอนนี้กับกระสุนที่แทบจะไม่มีเหลือไม่เหลือไม่เหลือแม้แต่กระสุนมีมีอะไรไหม เอ็ม วัน เอ็ม พี Water หมดไม่เหลือเชี่ยเชี่ยจริงๆเลยไม่เหลือเลยมีแต่ระเบิดเนี่ย อือหือขว้างระเบิดไปแล้วมึงหวังว่าจะโดนบ้าง เอ้ยเดี๋ยวเรายังไม่หมดเรายังไม่หมดเรายังมีตัวช่วยสุดท้าย กูหวังกูหวังที่พึ่งสุดท้ายอะ มึงมาเลยมึงมามาเลยที่พึ่งสุดท้ายมามามาเข้าเข้าเข้ารัศมีปืนกูหน่อยมา กูยังมีโกนกูยังมีโกนตราบใดที่กูยังมีโกนมึงก็ไม่เหลือ ไอ้เหี้ยนี่มึงจะอะไรเจอระเบิดกูหน่อยเอาเหี้ยทำไมมัน มันน้อยจังเอื้ออันนี้โดดเต็มเต็ม ไม่ต้องอะไรเลย มีอีกไหม โอ้มึงยังมีสไน สไนเหรอ นี่ตัวเดิมยังยังซ่อนอยู่ ตรงไหนเอกมามึงมา กูเหลืออดกับพวกมึงละ ไปดีกว่าไปดีกว่าอุ้ยระเบิด อืมเร็ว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 ให้ให้ไวให้ไว อืมใครมาปุ้งอีกวะเนี่ย มีอีกไหมมีอีกไหมยังมีอีกยังมีอีก มีอีกใช่ไหมมีอีกใช่ไหมได้ได้ได้มาเอาให้ตายเอาให้ตายไอ้พวกเนี้ย จะอะไรกับกูนักหนาฮะ ไอ้ sniper มึงก็ยิงจังเลยข้างบนเนี่ย รัศมีปืนกูไม่ถึงด้วยง้างไม่ถึงเนี่ยโอ้ มีอีกไหมกูมันยังซ่อนอยู่ข้างหลังนั่นนั่นไง แล้วแล้วฉลาดด้วยนะ อือหือ โอ้โหระเบิดไม่โดนอีกไม่ไม่เหลือแล้ว มือเปล่าแล้วตอนนี้มือเปล่าแล้ว มือเปล่าแล้วเลือดไม่เหลือแล้ว ทำยังไงดีโอ้ยยังยังเดินสวนไปสวนมาอย่างกับสวนสนาม โอ้โหตรงนี้มามึงเข้า มึงซ่อนอยู่หลังเสามึงออกมาดิกูตัวคนเดียวแล้วอะเลือดไม่เหลือแล้วอะ ออกมาดิ ออกมาเลย อืม ความรู้สึกกูเหมือนหมาจนตรอกมากเลยเนี่ย ไม่ต่างอะไรเลยมีอีกไหมวะ จะเอะอุ้ยหมดแล้วเว้ย ไอ้กระสุนอือหือน้ำเหมออุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังมีกูยังมีกระสุนอยู่โอเค reload reload ครับ reload เลยมึงให้ไวเลย นี่อีกตรงนี้อีก ซ่อนเหรอ ออกมาดิ ออกมา ออกมาดิ ไม่ออกใช่ไหมให้กูไปตันใช่ไหมได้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  ได้หมดได้หมดกูได้หมดเออน้ำก๋อย กระสุนไม่ drop ด้วยด้วยเออดีไปกูไปแล้วกูรอดแล้ว ยังรอดอยู่อุ้ย ยังยังยังมีอีก เป็นการเล่น Medal of Honor ที่กูรู้สึกว่าเหนื่อยใจสุดแล้วเนี่ยเหนื่อยใจจริงๆด่านเนี่ยเออ มาหมอบก่อนเลยตอนนี้ อืมเดี๋ยวมึงเรียงตัวเรียงตัววันนี้เรียงตัว มาเลยมอมอมอตรงไหนอีกตรงนี้เลยอุ้ยตรงนั้นมีบ้องอะไรด้วยนั่นน่ะ น่าลองน่าลองต้องเข้าไปดูอะ มีอะไรวะเนี่ย อุ้ยเล่นได้ด้วย อืมสนุกสนุกงี้สนุกเลย เอ๊ะจะหนีไปไหนล่ะเฮ้ย นั่นพวกเราหรือเปล่าวะเอ้ยออกดีกว่าวะมา มันเริ่มบวนแล้วตอนนี้อืม นี่ก็อะไรวะเนี่ยโอ้ พวกปืนเก่าๆนะฮะไม่น่าใช้ทำอะไรได้นะครับอ่ะ อ๋อเดินไปทางนู้นต่อ ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเค มาเปิดประตู อ้าวล็อก ล็อกอืมไม่ใช่เหรอ นั่นไปทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน map locate ไม่ไม่น่าใช่ทางนี้อ๋อมาทางนี้นี่หว่าปะโท นึกว่าให้วางระเบิดอะไรแหมไม่ใช่นะฮะมาตรงนี้ต่อเลย อืม game save โอเค อืม ใครวะ ตรงนี้มีไหนะครับ ไม่รู้ข้างในมีงูหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าคงไม่มีหรอกฮะ มา ตามมา
You're Sergeant Baker, no? My Allied control said to expect an American.
อ๋อ เป็นหน่วย รบพิเศษนะฮะแหม
The Germans are on the retreat,
ส่งมาจาก อเมริกาเลยนะฮะ
headed north towards Pointe Carrière.
อ่ะ พวกเราก็ พวก
Unfortunately, that's exactly where we need to go.
สัมพันธมิตรนี่หว่าก็สหรัฐอยู่แล้วนี่ เออ
I'm working on securing us transport. Follow me and stay quiet.
ป่า ภารกิจต่อเลยครับ อืม อุ๊
Stop here. Wait for the tanks to pass.
อ้าว ยังไงเนี่ย เอาพลาดซะงั้น อ้าว โธ่ อะไรวะ อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร งงงงงง
You're Sergeant Baker, no? My Allied control said to expect an American. The Germans are on the retreat,
อ๋อให้ซ่อนก่อนแหม
headed north towards Pointe Carrière.
นึกว่าอะไรแหม ให้ซ่อนครับ อย่าเพิ่ง
Unfortunately, that's exactly where we need to go.
อย่าเพิ่ง ผีผามเพราะข้างนอกนี่ ฝ่ายศัตรูหรือ ว่าอักษา
I'm working on securing us transport.
นี่ถือว่าเยอะอยู่นะครับ
Follow me and stay quiet.
เยอะเลย เราต้องค่อยเป็นค่อยไปครับตรงนี้ ซ่อนก่อน ซ่อนก่อน ซ่อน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  อื้อหือรถถัง ไปหมดนะฮะตอนเนี้ย ไปยังวะ โอเคยัง
Stop here. Wait for the tanks to pass.
โอเค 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 โอเคครับ โอเค โอ้ยังมีอีกชุดหนึ่ง คราวนี้เป็นพวกเออหน่วยลาดตระเวนขนทหารนะครับ นี่ก็รถถังไปแล้ว ผ่านหน้าเราไปเลย
Okay, let's go.
อืม เยอรมันมาเต็ม ไปแล้ว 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 โอ้ย เอ้ย มึงรอกูด้วย มึงวิ่งไวเกินนะเฮ้ย รอกูก่อน อ้าว ไปแล้ว เอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อืม ซ่อนเลย ตรงนี้ มาอีกไหม มาแล้ว อือหือ อือหือ ไปแล้ว รถถัง รถถังมาไหม ยังไม่มี เออ ยังไง ไปแล้ว รถถังนี่อันตรายเลยของหนักเลยอันนี้ มันยังมีอีกไหมเนี่ย ถ้าทางจะมีอีกลำหนึ่ง เอ้ย มีอีกเวฟหนึ่ง ยังไงกูว่าแล้วมีอีกเวฟหนึ่งจริงด้วย ไอ้ลำมาจากไหนวะ เออ บอกแล้วอย่าตื่นเช้ามาแคสเกม สลึมสลือไปหมดเนี่ย พี่หมดยังอ่ะพี่ ยืนรอเหนื่อยเนี่ย ไม่ขาเนี่ย ยืนนานแล้วเนี่ย แล้วเอาแล้วขากูหายไปไหนวะเนี่ย ตายแล้วกูเป็นคนไม่มีขา ชิบหายแล้ว โอ้ เมื่อกี้นี้บูจนลืมไปแล้ว สมองไปหมดแล้ว โอ้ยังมีอีกยังมีอีกเว้ยเฮ้ย มึงจะลาดตระเวนเยอะไปไหนเนี่ย มาอีก ยังมีอีก หมดยังพี่ โอ้ จะจะเห็นเห็นเลย ให้ยืนอีกนานไหม ให้รอกันอีกนานไหม กูกูรอจน เมื่อยขาหมดแล้วเนี่ย ทั้งทที่ขากูก็ไม่มีเนี่ยฮะ ยังไม่หมดอีกอะเนี่ย โอ้ตายแล้ว พี่ ไปได้ยังอ่ะพี่ นานแล้วเนี่ย เหนื่อยเนี่ย ยืนเหนื่อยเนี่ย จากบูใจจะขาดแล้วเนี่ยอ๋อยังมีอีก จะไหวไหมเนี่ยทหารมันท่าทางจะเยอะด้วยเนี่ยหลายรอบแล้ว รถถังแม่งก็คันเดิมเลยรถก็คันเดิมมึงวนมึงวนกี่รอบแล้วเนี่ยสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย มึงคิดว่าตรงนี้เป็นโบสถ์หรือไงวะ เดินวนอยู่ได้เนี่ยขับวนเนี่ยกูจะออกไปได้ยังเนี่ย โอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งผีผามพี่ออกไปได้ยังเนี่ย เปลืองคลิปนะเนี่ยเปลืองคลิปนะเนี่ย
Not yet.
ยังยังนี่ยังไม่ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย โอ้ตายแล้ว หมดยังหมดยังพี่หมดยังพี่ มันจะขับไปไหนกันวะเฮ้ย
Now, hurry!
ตอนเนี้ยโอ้โหเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหวิ่งแล้ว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 วิ่งวิ่งเลย มึงไปไปเร็วไปเร็ว อืมเฮ้ยรอดแล้วเว้ย ตรงนี้ยังไง หึ ซ่อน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 
Now we need some sort of disguises. I have some passports, but we... Follow me!
โอ้ยชิบหายมันมาแล้วโอ้โหวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยอย่างงี้เร็ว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 
Come on, come on!
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วกูกำลังตามมึงไปเนี่ย มึงมึงวิ่งช้าๆหน่อยเอาไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหวิ่งปีนบันไดด้วยเว้ยเอากูปีนแล้วถึงกูไม่มีขากูก็ปีนได้มาเอาปรับขึ้นเอาขึ้นสิครับ เออเร็วเร็วเร็ว โอ้โอ้เอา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 พี่ไปไหนแล้วเนี่ย เอาพี่รอผมด้วยดิพี่พี่พี่รอผมด้วยพี่รอผมพี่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 อยู่ไหน
The door is locked.
อ้าว
Scheiße! Hold them off. I need thirty seconds.
อ๋อขอเวลาสามสิบนาทีได้เลยพี่ได้เลยพี่ได้เลยพี่จัดให้อืมเมื่อกี้กูยืนจนเมื่อยได้เวลาบูแล้วมามึงมาอีกดิ มาอีกดิมาเลย ไม่กลัวแล้วตอนเนี้ยกระสุนมีพร้อมเอ๊ะอะไร อันแน่อันแน่มาจากทางนี้ ดียังสิครับ อย่างนี้ดียังสิครับมาตรงนี้มีอีก อุ้ยไอ้อะไรแบบๆระเบิด บึ้มโอ้ยหน้าหน้าหงายเลยกูเพื่อนกูไปแล้ว ยังยังระเบิดมาอีกแล้ว ยังไง บึ้มบึ้มดิไม่บึ้มเอาเอาไปแล้วเอาเอาเร็วเอาเร็ว เร็วหน่อยพี่เร็วหน่อยพี่สามสิบวิ
Almost.
Have it!
เร็ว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 พี่เร็วเร็วผมไม่ไหวแล้วพี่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 เลือดผมเลือดผมเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหกระสุนกูนี่มาอีกสองตัว จะคว้างคว้างเหรอคว้างเหรอคว้างเหรอเร็วๆพี่กระสุนผมไม่เหลือแล้ว เอ็ม วัน เอ็ม วัน เออบาเลนต้าก็ได้วะเอามา เพิ่งไปหามาได้เมื่อกี้อุ้ยระเบิดสองลูกรวด เออเอาก๊อตอีกก๊อตอีกกูก็ตายแล้วเนี่ยโอ้ มาก๊อตองก๊อตอีกเลยตอนนี้อ่ะกลับไปครั้งแล้วนะตอนนี้วิ่งอย่างไวเลยตอนนี้ speed มาถึงตรงนี้แล้วนะแหมการป้องกันพี่เขาคนนี้มันยากจริงๆนะฮะ อุ้ยข้างหลังไปแล้วครับวิ่งเอาพี่วิ่งไปดิครับอุ้ยโดนหนึ่งดอกมึง
Schnell, schnell!
ไปแล้วไปแล้วผมกำลังตามไปพี่ไปอยู่เนี่ยไม่ต้องกลัว อ่าไปผมไปด้วยพี่ไปด้วยไปด้วยผมไปด้วยพี่ผมไปด้วยเอ้ยอะไรวะกระสุนอืมขอหน่อยทางใช้เยอะอ๋อติดเหี้ยเนี่ย
The door is locked! Scheiße! Hold them off! I need thirty seconds!
จ้าเร็วๆพี่เร็วๆมาแล้วมาอีกสองตัวมาเลยสองตัวนี้ มา reload แป๊บตรงนี้อีกสองตัว ตาม step ตาม step รู้เลยเนี่ยนี่สองตัวเราต้องพยายามป้องกันเขาไว้สุดชีวิต ด้วยเลือดอันน้อยนี้ของเราเร็วๆหน่อยพี่เร็วๆหน่อยพี่เร็วๆเร็ว อืม reload แป๊บ อันนี้จะขว้างระเบิดเหรอไม่ได้น้องไม่ได้อ่านี่ ทุกอย่างต้องไวทุกอย่างต้องไว นี่อีกมาอีกมาดิ
I almost have it.
โอ้โหพี่พี่พี่อย่าพูดดิพี่อย่าพูดพี่อย่าพูดพี่ใจเย็นพี่เอากระสุนหมดกำ อีตัวหนึ่ง ฝั่งนั้นฝั่งนั้นฝั่งนั้นมาแล้วฝั่งนั้นมาแล้ว อืมเหลือแปดสิบห้านัด กระสุนเรามีจำกัดเรามีจำกัดอืมดียัง
Got it.
อุ้ยได้แล้วพี่โอ้โหผมขอบใจมากพี่
Hurry!
โอเคพี่พี่อยู่ไหนพี่พี่เร็วเร็วเร็ว พี่ไปไหนอะพี่ ยังไงพี่ โอ้ อ๋ออ๋อปิดประตูนี่เรียบร้อย
Hurry!
ขังเลยฮะ มาได้ก็มา ห้องน้ำมาทำไมพี่อ๋อมันรัดได้โอ้โห ไปเร็วไปเร็วพี่ไปเร็วไปเร็วเอ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย
Here's your new uniform and take those I D papers.
อุ้ย พัด มันมาอีกแล้วเหรอเนี่ย มันมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
From now on, you are an Italian war hero,
ได้เวลาปลอมตัวกันอีกแล้ว
Gino Corelli.
อ่า
Let me do the talking.
แหมคิดถึงจริงๆไอ้พาสปอร์ตเนี่ยเดี๋ยวก่อนกดปุ่มอะไรวะ ปุ่มปุ่มเจ็ดหรือเปล่าเออปุ่มเจ็ด ปุ่มเจ็ด ยิงกระดาษมา
You should holster your weapon, so as not to raise suspicions.
อืม ห้ามโชว์อาวุธนะฮะให้ให้ให้โชว์แบบ ใบแพรนะ
Was haben Sie hier zu suchen?
Ich bringe den italienischen Kriegsheld Gino Corelli zum Transport von Carrière nach Genua.
อืมคุยกันเลย
Ich muss Ihre Papiere sehen, Herr Corelli.
Sind Sie neu hier?
อ่า
Nehmen Sie den L K W hier.
นี่พวกเดียวกันนะครับ อ่า
Entra nel camion, Gino.
ไปเร็วเร็วขึ้นขึ้นเลย กดแคปรถ ครับผมนั่งรถแล้วครับ ไปแล้ว
We made it. Now don't relax too much. That was the easy part.
ไปเที่ยวไหนกันดี ลูกพี่
We're going to have a hell of a time when we get to Point Carrière.
ไม่ได้ไปเที่ยวกันนะนี่กูมาอยู่เป็นสงครามเนี่ย โอเค ออกมาจากที่ที่มั่นแล้วนะฮะ โอเค ผ่านแล้วโว้ย เยี่ยม โอเค โอ้ย กว่าจะผ่านมาได้นะ ภารกิจนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ถือว่ายากอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับ part นี้นะครับ ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่นะครับ ใน part ที่สี่นะครับ สวัสดีครับ